นะฮะ เอาขอเสียงตบมือให้น้องปืนหน่อยแล้ว
เสียงตบ
ยืนบนบอร์ดนะฮะ
แล้ว
ยกล้อเป็นวงแคบนะฮะ อ่าคุณแม่หาย
เอาใคร
หันขึ้นดีๆครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ต้องไปชลบุรีหรือเปล่าครับ
เอาไปชลบุรีนะครับไม่ดี
ทำไมครับ
คนนี้คนนี้ตัวจัดครับตัวจัดอันนี้ก็อันดับ
อันนี้ครับ ไขว้ขานะฮะดูการวางขาดีๆนะครับ
มีดีกรีเป็นแชมป์เหมือนกันครับอาจารย์อังคนนี้ครับอาจารย์บอยของเรานี่เอง
อาจารย์บอยนะฮะ
ดูนะครับการจัดระเบียบนะครับ
ดูการจัดระเบียบนะครับสุดยอดนะฮะคนนี้ฮะ
ไปไปเรื่อยๆนะครับโอ้โหถือว่าเนียนนิ่งแล้วก็โหดนะครับคนนี้
ยกล้อว่ายากแล้วครับโอ้สปริงนะฮะเลือกมาโอ้โหท่านี้
แล้วก็สปริงครับโอ้โห
อาจารย์อ่านครับรองแชมป์ครับ
นี่รองแชมป์นะครับ เอวผิวทั้งกลุ่มครับกลุ่มนี้
โอ้โห เป็นไง เหยียบเป๊กหลังครับ ขึ้นมาเหยียบบนชุดสี เหยียบแต่ล้มอ่ะ
นะ แล้วก็เป็นฟลามิงโก้หมุนนะครับ
ฟามิโก้ครับท่านี้ผมจำได้
เรื่อยๆแล้วก็มาไขว้ขานะครับ โอ้ยผมได้ลุ้นจังเลย
ผมวงแคบมากครับโอ้โหเป็นไงฮะ
โอ้ ยโอ้ย
สุดยอด
ไม่พลาดเลยขายังไม่ลง
นิ่งมากนะฮะนิ่งมากครับ
นะครับจากหลัง
สปริงอีกโอ้โหแล้วขึ้นมายืนต่อครับ
ไปต่อ
ท่านี้ยากนะฮะ มาอีกแล้วครับน้องปืน
มาแล้วครับมาแล้วครับชี้ได้อีกรอบแล้ว
ชี้อีกแล้วครับมันชี้อีกแล้วครับ
มันชี้อีกแล้วครับ
มันจะเอาอะไรครับมึงจะเอาอะไรครับ เหยียบเป๊กหลังฮะ มันอยากเต้นนะครับผมผมดูแล้วมันมันอยากจะเต้นนะครับ
มาเลย เอฟ ซี ไม่หยุดเลยครับตรงนี้ แล้วลักษณะว่ากินกินควิกมากนะครับดูผมเผม
ทำไมครับ
เป็นมาโม่งมาม่าเป็นควิกกันหมดแล้วนะครับ เรียกว่า เรียกขอสปอนสปอนเซอร์นะครับ
อ้าวโอ้โหลืมดูลืมดูจานบอยเลย ขาไขว้ครับ อย่าเป๊กหลังฮะ เอาขาขาซ้ายไปเหยียบเป๊กขวา
มาด้านซ้ายปุ๊บ
โอ้โห
พาไปต่อลงมาซ้ายปุ๊บอ่ะเข้าไปข้างหลังโอ้ยพากันไม่ทันเรียกได้ว่าพากันไม่ทันครับจากหลัง
เป๊กแล้วโอ้ คอมโบ ผมผมยังคิดไม่ออกเลยว่าผมจะพูดอะไรต่อไปครับ มาแล้วครับ
แล้วคาราเต้คิกนะครับเหยียบบางคนคนละ
balance ต้องดีมากนะฮะการทรงตัวนี่เป็นยอดนะครับพวกนี้นะฮะ
เอลเอลนี่ ไม่ผมมันเป็น
จะเอาไมค์ผมไปใช้ไหมครับคุณ
ไม่เป็นไรครับอาจารย์สั่ง
ยังอยู่วิลลี่นะครับ อ่ายกล้อนะฮะ
ตอนนี้เราจะเป็นวิลลี่กันจะยากใส่เริ่มใส่ท่าที่ยากกันขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้
เหยียบตรงโคนหน้านะครับ อ่าแหม
อ้าว ตบมือครับตบมือครับล้มครับ
อันนี้อันนี้ตั้งใจล้มครับ
เอาครับตบมือครับ
ตั้งใจล้มครับตั้งใจล้มครับตั้งใจล้ม
สมน้ำหน้าเลยครับสะใจครับผมสะใจมากเลยครับดูคนอื่นล้มเนี่ยตอนนี้
มาแล้วครับ มือแตะพื้นนะฮะสุดยอดนะฮะ
ทีเดียว นี่ดีกรีแชมป์กันทั้ง
ยกตูดนะฮะ
ทั้งหมดทั้งกลุ่มนะครับ
นี่นะฮะเอามานะฮะ
เป็นการคอมโบนะครับยกตูดมาปุ๊บพักปุ๊บยกหน้าวิลลี่ก่อนแล้วขึ้นมาหมุน
โอ้โห
ก่อนเลยนะครับ
คอมโบอันนี้ชุดชุดนี้ยากนะครับ ยังไงก็ขอเตือนนะฮะอย่าน้องๆน้องๆพี่ๆน้องๆนะครับอย่าไปเล่นที่บ้านนะฮะ
อย่าไปยกกลางถนนนะครับยกกลางถนนไม่ดี
ตำรวจจับนะครับ
ตำรวจจับครับตายฟรีเปล่าๆนะครับถ้าเกิดอยากยก
เจ็บตัวด้วยฮะ
ก็มาปรึกษาเรามาคุยกับเราได้นะครับ
ได้ครับ
เป็นกีฬาประเภทหนึ่งนะครับอย่าให้คนอื่นเขามองเราไม่ดีนะครับถ้าเราทำตัวน่ารักผู้ใหญ่เขาก็
โอ้โห มันเป็นอันนี้
ดีเห็นว่างามแล้วเขาก็สนับสนุนกันไปนะครับผม มาดูดูจาน นะครับ
เป็นคนที่ยกล้อแล้วก็หมุนวงแคบได้ดีมากนะฮะคุณจาสันนะฮะ
ไม่เนียนครับเนียนถือว่านิ่งนิ่งมากๆเลยครับ
นิ่งครับหน้าตายด้วยครับคนนี้ฮะ
รู้สึกอย่างอื่นตายไปแล้วด้วยนะครับ
อย่างอื่นก็ตายครับเอ้
อย่างอื่นตายไปแล้
ยเอ้ยขอโทษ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 ผมผมไม่แซวแล้วครับ
ว ไม่ตายแล้วไม่ตายแล้วไม่ตายแล้ว
ไม่ไม่แซวไม่แซวเรื่องที่คุณคุณตายตายอย่างนั้นนะครับ แล้วมาถ่ายทำไมครับ
ตำรวจ จาสัน
ครับ
มุมตรงนั้นพังกำไรครับพังกำไรมางานเราด้วยครับผม อ๋อไม่ใช่นะครับอ๋อสตาฟสตาฟของเรานะครับ
ตายแล้วตายตายแล้ว นั่นหมีแพนด้าครับ เหยียบไปขวานะครับเอาเท้าซ้ายเหยียบไปขวาครับ